ไปดูบรรยากาศการจัดงานวันเด็กแห่งชาติที่ทำเนียบรัฐบาลกันบ้างนะคะคุณผู้ชมคะปีนี้แน่นอนว่าเด็กๆไปยืนต่อคิวกันเพื่อที่จะนั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีนะคะอีกด้านหนึ่งหลายๆคนก็ไปดูไดโนเสาร์ค่ะปีนี้จัดการแสดงเป็นพิเศษที่ทำเนียบรัฐบาลด้วยนะคะคุณวสันต์พันธุกุลผู้สื่อข่าวของเราอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลแล้วค่ะคุณวสันต์เชิญเลยค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีครับคุณวรรณศิริครับขณะนี้ผมอยู่ภายในงานวันเด็กที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับซึ่งบรรยากาศขณะนี้ก็เต็มไปด้วยความคึกคักนะครับพ่อแม่ผู้ปกครองได้พาบุตรหลานทยอยมาเข้ามาในงานเป็นจำนวนมากนะครับขณะเดียวกันปีนี้ไฮไลท์เด็ดนั่นก็คือไดโนเสาร์ที่อยู่ด้านหลังผมนี่ครับซึ่งเป็นจุดสนใจให้กับ เด็กที่มาในวันนี้จำนวนมากครับ ครับบรรยากาศวันเด็กที่ทำเนียบรัฐบาลในวันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้ามีผู้ปกครองพาบุตรหลานเดินทางมาเที่ยวชมและร่วมกิจกรรมที่บริเวณทำเนียบรัฐบาลเป็นจำนวนมากนะครับ เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสนุกสนานของเด็กๆขณะที่ไฮไลท์พิเศษของปีนี้นั่นก็คือรูปปั้นไดโนเสาร์ที่มีหลายขนาดและสามารถเคลื่อนไหวได้และสามารถให้เด็กเล็กขึ้นนั่งได้เป็นจุดสนใจของเด็กๆที่มาร่วมงานเป็นอย่างมากครับ ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีทำพิธีเปิดงานวันเด็กอย่างเป็นทางการตั้งแต่ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมาจากนั้นชมการแสดงวงโยธวาทิตและนายกรัฐมนตรีได้ร่วมชกมวยกับเยาวชนที่มาทำการแสดงพิเศษ ศิลปะการต่อสู้ด้วยอาวุธสมัยโบราณ จากสถาบันพละศึกษาวิทยาเขตชลบุรีให้เด็กๆได้ชมอีกด้วยครับ ขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรีกล่าวให้โอวาทเด็กและเยาวชน ที่มีชื่อเสียง และเด็กจากจังหวัดชายแดนใต้เด็กดีหรือว่าเด็กกตัญญูและเด็กพิการจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบสอง คนนะครับ จากนั้นนายกรัฐมนตรีได้เปิดห้องทำงานให้เยาวชนที่มาเข้าพบและเยาวชนทั่วไปเข้าเยี่ยมชมและทดลองนั่งเก้าอี้ทำงานพร้อมด้วยโต๊ะเก้าอี้สมัยเรียนมัธยมของนายกรัฐมนตรีครับและคนแรกที่ได้นั่งเก้าอี้ของนายกรัฐมนตรีของปีนี้นั่นก็คือนางสาวสิริตาเที่ยงธรรมอายุ สิบหก ปีจากโรงเรียนประชาบดีครับ ขณะที่การรักษาความปลอดภัยในทำเนียบรัฐบาลนั้นจะมีเจ้าหน้าที่คอยตรวจสอบ อาวุธก่อนเข้าร่วมภายในกิจกรรมนะครับรวมถึงยังมีการแจกขนมของเด็กๆให้กับทุกคนด้วยครับ ครับขณะนี้นะครับผมอยู่กับครอบครัวอ่อนละมุนนะครับซึ่งเป็นครอบครัวที่พาลูกๆมาเที่ยวนะครับเดี๋ยวเราจะไปฟังเสียงความรู้สึกกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้แนะนำตัวหน่อยนะครับ
ค่ะ
ชื่ออะไรครับ
หนูชื่อเด็กหญิงณัฐพรอรมูลค่ะ
อ๋อแล้ววันนี้มาเที่ยวที่ทำเนียบเป็นไงบ้างครับ
ก็สนุกดีค่ะ
ครับเราได้ไปบูธไหนบ้างฮะ
หนูก็ยังไม่ หนูก็ไป สวนสัมพรมา
ครับ แล้วชอบบูธไหนเป็นที่สุดครับ
เอ็น
ภายในงานนี้
ชอบที่นี่
ที่นี่เราชอบไดโนเสาร์ไหม
ชอบค่ะ
อ๋อแล้วได้ขึ้นนั่งไดโนเสาร์หรือยังครับที่มันเคลื่อนไหวได้ยังเหรอ
ยังค่ะ
โอเคแล้วของขวัญวันเด็กปีนี้อยากได้อะไรครับ
หนูก็ขอให้ครอบครัวมีความสุขค่ะแล้วก็ขอให้
ครับผม
พ่อแม่มีความสุขแล้วก็ แล้วก็ให้พ่อแม่พาหนูมาที่นี่เลย
ครับเห็นว่ามีกับมากับน้องด้วยใช่ไหมฮะน้องชื่ออะไรครับ
น้องชื่ออะไรลูก
น้องชื่อชะกอ
ชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะลูกชื่อน้องอะไรลูกตอบสิ
น้องอะไร
น้อง
น้องมุก ครับ ครับคุณสิริวัลครับทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นภายในทำเนียบรัฐบาลครับ และนี่ กลับไปที่สถานีครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ